สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ มากันที่วันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ วันพุธนะจ๊ะ วันสุดท้าย อ่าเป็นการดูดวงทั่วๆไปนะคะ อย่าไปอินกับมันค่ะ อย่าไปอินกับมัน <laughs> เมื่อกี้มีคนมาตอบ มีคนมาคอมเมนต์อยู่วันจันทร์ป้าใช่ค่ะ ถ้ายังไม่มีคู่ก็เลือกได้ถูกต้องแล้ว อย่าอินกับมันค่ะ เป็นดวงทั่วๆไปนะจ๊ะอีหนูจ๋า <laughs> โอเค มาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันค่ะ มากันที่วันพุธนะคะ อ่าสิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ อย่าไปอินกับมันมากค่ะ หมอดูคู่กับหมอเดานะจ๊ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ไพ่นี้เป็น general reading เป็นดวงทั่วๆไป <coughs> อย่าเอาการดูดวงนี้ ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ อาจารย์ไม่ได้ว่าคุณไม่ได้ว่าใครสักคนเลย ดวงทั่วๆไปค่ะหน้าไพ่นี้นะจ๊ะ สวัสดีชาวส่อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ ที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะคะ Welcome Welcome โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิงดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้น โอเคไหมจ๊ะ อืม อย่าอิน อย่าอินมาก อย่าอินมากอีหนู โอเค อ่า คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงคะ บอกแล้วหน้าไพ่นี้ของใครก็ไม่รู้จ้ะ ไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะ ไม่เป็นคุณก็เป็นเขานะคะ ไพ่เป็น vice versa ไพ่สลับกันได้ด้วยเช่นกัน โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม แนวโน้ม ความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ แนวโน้มจะเป็นเช่นไร Justice ขึ้นมาเป็นไอ้นี่เลย อ่ะ โอเค ไพ่ Main Energy หลักของคุณหนึ่งใบค่ะ ไพ่ Main Energy หลักของคุณหนึ่งใบ โดยความรักของคุณห้าใบ อดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต ความรักของคุณ อย่างที่บอกตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะจะอย่าไปอินกับมันเยอะ <laughs> โดยเป็นขำๆแล้วกัน โอเคไหมอ่า ไพ่ของคุณแล้วก็คนที่คุณรักห้าใบค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตห้าใบนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ Strength คุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์หรือเปล่า ราศีสิงห์อาจารย์ที่อาจารย์มองเห็นเนาะ ราศีสิงห์ ราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนู ตุลก็มี มีนก็มีนะคะน้ำก็มีกรกฎมีนพฤศจิก ไพ่ Strength บอกถึงความเข้มแข็งความกล้าหาญการควบคุม ตัวเองได้ดีมีความรู้สูงมีพลังใจขับเคลื่อน แข็งแกร่งในความการทำงานไม่ว่าจะทำอะไรก็มีความอดทนอะลำบากมาเยอะเจ็บมาเยอะโดนมาแยะเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนมีความสามารถทำให้ผู้อื่นยอมรับคุณได้คุณสยบผู้อื่นได้ไม่ว่าด้วยจะคำพูดไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจเองคุณควบคุมและเอาชนะได้หรือคุณเองพยายามควบคุมอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวคุณเองได้เช่นเดียวกันคือเป็นไพ่ลักษณะของ ของของอ่าขนาดสิงโตอ่ะยังยอมสยบเลยนะคะ อืม เพราะฉะนั้น อ่าเป็นลักษณะของ ของคนที่ ที่ สามารถที่จะ สามารถที่จะ อยู่กับอะไรก็ได้เขาเรียกการปรับตัว Strength นี่ถ้าเปรียบเสมือนกับคนที่ถ้าเราเจอในสถานใดๆก็ตามเราสามารถปรับตัวได้ถ้าคุณเจอคนที่แข็งมาคุณจะอ่อนเข้าหาถ้าคุณเจอคนที่อ่อนคุณอาจจะแข็งเข้าหาคุณจะรู้ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนคุณจะควบคุมสถานการณ์นั้นยังไงด้วยอารมณ์แบบไหนนะคะโอเคไหมโอเคไพ่ห้าใบของคุณค่ะ Queen of Wands สามไม้เท้า King of Pentacles Page of Swords แล้วก็ สองถ้วย แต่ถ้าในความรักล่ะในความรักถ้าคุณต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้นะคะความรักที่เหมือนมีความอดทนกับความสัมพันธ์เหมือนว่ารักก็ไม่ค่อยดีหรอกแต่ก็ทนทนอยู่พยายามปรับตัวพยายามยอมรับในสิ่งที่เป็นประมาณนั้น ไพ่อดีตของคุณ Queen of Wands ค่ะ Queen of Wands คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะอย่างที่บอก friendly ดูแลคนอื่นได้ดีอาจจะเป็นผู้นำแต่เป็นผู้นำที่ในใช้สภาวะผู้นำแบบอ่อนโยนเข้าหาก็ได้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ในใช้ในความอ่อนโยนเข้าหาในความนิ่งของคุณน่ะคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะแล้วก็มีเซนส์ดีด้วยน่ะรออะไรอยู่คะรอคนเก่าคนไกลรอการตอบกลับรอการตอบรับจากใครบางคนหรือเปล่า King of Pentacles มาบอกว่าคุณนิ่งค่ะตอนนี้คุณนิ่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณ King ถือเหรียญ King ถือเหรียญเป็นลักษณะของคนที่อ่า ยังถือความสัมพันธ์นั้นไว้ในมือแต่ถามว่าคุณจะทำอะไรไหม คุณคิดว่าการทำอะไรนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาหรือการขยับเขยื้อนตัวหรือการการทำอะไรมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์ของคุณไม่หือไม่อือนะคะคุณเองเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ดีทางด้านอารมณ์เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่น่ะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เขาเรียกคนธาตุดินพวกธาตุดินจะเป็นอย่างนี้ค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นคนที่ เป็นคนคิด เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนไตร่ตรอง เป็นคนทำอะไรก็คิดก่อน แล้วก็คิดดูว่าอะไรดีอะไรไม่ดีลักษณะแบบนั้น คุณจะเป็นคนคิดเยอะแล้วก็นิ่ง เป็นคนที่นิ่งได้เก่งมาก อืม แต่ถามว่าดื้อไหมดื้อนะ คุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นความมั่นคงและไปแบบระยะยาวๆ ไม่พร้อมจะไปในความสัมพันธ์ที่มันต้องสูญเสียหรือความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชอบมาต้ออะมาต้อแล้วก็ไปมาต้อแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ชอบความสัมพันธ์ที่ยาวๆ เสียเวลา คุณบอกเสียเวลาการมาคุย คุณบล็อกใครเขาคะ หรือคุณไปสืบไปส่องใครเขา มีความรักเหรอสองถ้วยอ่ะ มีความรักน่ะ มี Two of Cups love love คุณรักใครกับคนคนหนึ่งแต่คุณก็รักไว้ในใจหรือเปล่า รักแล้วนิ่งเฉย เพราะว่ามันทำอะไรไปมันก็ไม่ได้ไม่ไม่รู้สึกว่ามันจะดีขึ้น การหยุดนิ่งกับความสัมพันธ์ การหยุดการคิดทบทวนไตร่ตรอง แล้วก็คุณมือมองว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณอะหรือคุณไม่ไว้ใจเขาหรือเขาไม่ไว้ใจคุณคะไพ่สลับกันได้เช่นเดียวกัน คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงค่ะอ่าแปดเหรียญเก้าดาบสองดาบ แล้วก็เจ็ดดาบ แล้วก็เจ็ดเหรียญ คุณมีความรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเครียดเขานอนไม่หลับทีเดียวจิตตก คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้จะเลือกเดินทางไหนดีกับความสัมพันธ์นี้ เลยอยู่นิ่งๆ ไม่ตัดสินใจอะไร กลัวการตัดสินใจไปแล้วมันผิดพลาด หรือมันต้องสูญเสีย เพราะฉะนั้นการนิ่งของเขาเนี่ยไม่บ่งบอกว่าเขาจะเลือกอะไร เขาก็ทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคิดถึงถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ คิดว่าจะไปต่อไหม พยายามไปโฟกัสสิ่งอื่นมากกว่าเรื่องของความรักแล้วนะเขาเป็น The Fool ค่ะ The Fool คือคนที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆ หรือเป็นเด็กก็ได้นะ เป็นคนที่ยังไม่คิดอยากจะจริงจังกับอะไรมากนักค่ะ สิ่งที่มากระทบกระเทือนจิตใจยังไม่คิดจะอยากลงเอยกับใคร เป็นลักษณะคนไม่คิดเยอะ จริงๆ The Fool เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่ฉลาดแต่งตัวดีรสนิยมดี การที่เขาไม่เลือก เขาฉลาดในการที่เขาจะตัดสินใจต่างหาก เขาอาจจะเดินทางอาจจะท่องเที่ยวอาจจะไปไหนสักที่หนึ่ง โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต Justice the Moon แปดไม้เท้า Queen of Cup แล้วก็เก้าถ้วย Justice มาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้รับความยุติธรรม อยากได้ความยุติธรรมคืนมา ถ้าเธอนิ่งใช้ ถ้าเธอนิ่งใส่ฉันฉันก็นิ่งใส่เธอนะคะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอ่ะ กังวลใจว่าเขาจะแทงข้างหลัง กังวลใจว่าเขาจะไปมีคนอื่น ว่าเขาไม่ซื่อ กังวลใจว่าเขาจะไปหาใคร กังวลใจว่าเขาไม่จริงใจกับคุณอะไรประมาณเนี้ย กลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง จะเดินไปก็เจ็บอยู่ก็เจ็บ เพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆ คุณต้องการอยู่นิ่งๆ เพื่อคิดก่อนค่ะ ว่าควรจะทำยังไง ปล่อยให้เวลาเยียวยาจิตใจทั้งสองฝ่าย คุณน้อยใจเขา หรือเขาน้อยใจคุณ มีความน้อยใจ มีความดื้ออยู่ในนี้ กลับมารักตัวเองแล้ว การกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเอง บางครั้งอยากได้ความชัดเจนเหมือนกันแต่ไม่รู้จะพูดไปทำไมพูดไปแล้วก็ไม่ได้อยากจะชัดเจนเพื่อที่จะหาความสุขตัวเองขึ้นมาบางคนบล็อกกันไปแล้วนะบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์ เขาคิดยังไงกับคุณ พุธ รักที่ไม่ได้เลือกรักที่ยังไม่ถูกเลือกการคบการคุยเขาฉลาดในความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็กักกักคุณไว้นั่นแหละเขาก็รอคุณเหมือนกันเขาก็ฉลาดนะในความสัมพันธ์เนี้ยมีการเดินทางจริงนะโยกย้ายย้ายงานย้ายการย้ายบ้าน Lover ค่ะเป็นรักที่ยังไม่ได้ถูกเลือกเป็นรักที่เขาเฝ้ามองพิจารณาแต่เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ให้คุณแล้วเขาไม่ได้เป็นผู้รับเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้รับเขาก็จะไม่ให้เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ให้ให้ความช่วยเหลือให้การดูแลให้ใจแต่เขาให้อย่างชาญฉลาดนะคะคนคนนี้ค่อนข้างฉลาดทีเดียว อืมเขามีคนเข้ามาเหรอ อาจารย์มองเห็นเขามีคนเข้ามานะคนของคุณเนี่ย คุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาคุณวางแผนชีวิตค่ะคุณวางแผนชีวิตนี่ไงอนาคต The Empress การเริ่มต้นใหม่คุณกำลังวางหมาย The Devil คุณวางแผนกับชีวิต ของคุณว่าคุณควรจะหลุดพ้นออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้คุณไม่ควรอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรชัดเจนไม่มีอนาคตคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองคุณจะเดินไปข้างหน้าให้ได้ถึงใจคุณจะผูกพันอยู่แต่คุณก็รู้ว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องตามคำนองทองธรรมมันไม่ถูกต้องมันไม่ได้ความยุติธรรมมันไม่ชนะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ อืม คนที่เบรกกันไปคนที่นิ่งใส่กันคนที่ไม่คุยกันยังมีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนาขอโทษนะคะพระอาจารย์หล่น ยังมีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมคะ ยังมีโอกาสไหม มีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้ไหมคะ ถ้าเบรกกันไปไม่พูดกันไม่คุยกันไม่คบกัน โอกาสนี้มีสิทธิ์มีโอกาสกลับมาพัฒนาได้ไหม The Tower The Tower The High Priestess The Tower The High Priestess มันยากลำบากค่ะบางคนจบแล้วค่ะไม่อยู่ในเงามืดของใครแล้วค่ะ อยู่ไปก็เท่านั้นแต่ว่าจักรวาลยังเหวี่ยงคุณสองคนให้กลับมายังเป็นการ on on off off รักๆเลิกเลิกหยุดคุยแล้วก็กลับมาบางคนหายกันไปเดือนสองเดือนก็ยังวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นยังไง เขานิ่งเฉยใส่คุณเขาอยากออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ แต่ว่าเขาออกไปไม่ได้ค่ะใจมันยึดเหนี่ยวกันอยู่มันยังรักเขายังมีความรู้สึกว่าเขามีความรักความรุ่มหลงต่อให้จากไปแล้วต่อให้ความสัมพันธ์ต่อให้เขานิ่งแค่ไหน หัวใจมันก็ยังเรียกร้องที่จะกลับมากับความสัมพันธ์นี้ยังยึดติด คุณเป็นคู่กันน่ะเป็นคู่กรรมน่ะอืม คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร อ่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณเหนื่อยค่ะคุณบอกว่าคุณเหนื่อยเหนื่อยกับสิ่งที่รอบๆด้านรอบๆตัวคุณไม่อยากทะเลาะกับเขาอีกแล้วคุณอยากเป็นอิสระกับความสัมพันธ์นี้คุณบอกว่าคุณพยายามคิดทบทวนไตร่ตรองคุณเป็นคนที่ใช้สมองคิดตลอดเวลานะเวลามีเหตุผลอะไรอยากเคลียร์แต่เคลียร์ด้วยด้วยด้วยเหตุและผลน่ะ เคลียร์แล้วคิดด้วยเหตุและผลที่ควรทำ คุณมีครอบครัวแล้วเหรอคะ คุณมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าหรือคนที่คุณคุยมีครอบครัวหรือคุณน่ะเป็นคนรักครอบครัวค่อนข้างมากแล้วมีภาระเยอะมากมายเลยภาระเต็มบ่าเต็มไหล่ที่คุณต้องรับผิดชอบนะอืม โอเค อ่าคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณไม่อยากมีคนใหม่หรอกตอนนี้คุณอยากได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์เก่ามากกว่าคุณอยากเป็นอิสระจากความรู้สึกเหล่านั้นคุณเบื่อกับการทะเลาะแล้วคุณเบื่อกับเหตุผลเดิมๆคุณเบื่อกับสิ่งเดิมๆที่เจออยู่ค่ะหนังสือเล่มเดิมเบื่อแล้ว เขาฝากบอกคุณห้าใบ Justice บางคนอาจจะฟ้องหย่ากันก็ได้นะระวังการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วย คุณเป็น Justice คุณเป็น The Empress เขาเป็น The Empress เขาบอกว่าคุณเป็น The Empress ของเขานะเขาวางแผนจะเอาคุณคืนน่ะแต่เขาจะทำอะไรไหมน่ะก็ไม่หรอกเขาก็ไม่ทำ ต่างคนต่างนิ่งอยู่ในที่ของตัวเองค่ะต่างคนต่างยังนิ่งอยู่ในที่ของตัวเองต่างคนต่างยังไม่มีใครขยับเขยื้อนแต่มีคนอาจจะ take action มานะ อาจจะพูดกันเคลียร์กันก็ได้เขาวางแผนสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเขาวางแผนคิดเพื่อที่จะ ที่จะจะพูดคุยเหมือนเคลียร์เหมือนหาความชัดเจนอ่ะเขาคิดไว้นะเขาคิดเขาอยากได้โอกาสด้วยล่ะเขามีคนเข้ามาหรือเปล่ามีเด็กเข้ามาน่ะคุณล่ะ ฝากบอกเขาห้าใบคุณอยากได้โอกาสใหม่ๆคุณอยากได้ความรักดีๆคุณอยากได้ความรักที่มั่นคงมองไปถึงการแต่งงานได้ไม่ใช่ความรักที่ไม่เลือกคุณจะเดินไปข้างหน้าค่ะเพื่อหาในสิ่งที่คุณอยากได้ ความมั่นคงความรักที่ดีความสดใสความรักที่ไม่ต้องเจ็บปวดความรักที่ไม่ต้องเป็นเงามืดหรือความรักที่มันดีกว่านี้คุณพยายาม balance จิตใจแล้วก็รอสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะไพ่แนะนำบอกว่ารักที่ไม่ถูกเลือกคุณฉลาดพอที่คุณจะคุณจะรู้ว่าคุณควรจะอยู่จุดไหนค่ะ คุณอยากได้ความชัดเจนจริงๆคุณเป็นคนฉลาดมากๆเลยนะ พุทธคุณเป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ด้วยชาญความชาญฉลาดของคุณก็ได้ แต่ถ้าเมื่อคุณเจ็บเนี่ยคุณจะไม่ยอมอยู่กับมันหรอกคุณจะมีเหตุผลในการที่คุณจะต้องอยู่การที่คุณอยู่สักอย่างหนึ่งในเหตุผลของความรักที่เป็นเงามืดคุณจะมีเหตุผล ในส่วนนั้น คุณไม่เชื่อใจเขาหรือเขาไม่เชื่อใจคุณ คุณมีคนเข้ามาเยอะแยะเขาอาจจะไม่เชื่อใจคุณก็ได้แต่คุณเป็นคุณบอกว่าคุณชัดเจนในความสัมพันธ์คุณอยากได้ความชัดเจนจากเขาเช่นกันไพ่แนะนำว่า ใช้ความชาญฉลาดใช้ความคิดใช้ สมองของคุณคิดดูว่า ความสัมพันธ์นี้ คุณได้อะไรกับมันบ้างคุณเสียอะไรกับมันบ้าง เช่นคุณได้ <coughs> การตอบแทนความรักกลับคืนมาไหม คุณได้ คุณเสียอะไรคุณเสียน้ำตาเสียใจเสียความรู้สึกกับมันไหม ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง และคุณ ก็จะหาคำตอบได้ในความรู้สึก ในความสัมพันธ์นี้ว่า คำตอบนั้นคุณควรจะอยู่หรือควรคุณควรจะจบกับความสัมพันธ์นี้หรือคุณควรจะขยับเขยื้อนอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม คิดให้รอบคอบด้วยความชาญฉลาดของคุณค่ะ The Magician คิดให้รอบคอบ ด้วยความชาญฉลาด และคุณจะอยู่ได้ในความสัมพันธ์หรือจะอยู่ได้กับ สภาวะที่คุณเป็นได้อย่างมีความสุข นะคะอย่าคาดหวังไม่ผิดหวังอย่าต้องการ ถ้าต้องความต้องการมากเกินไปเราก็ผิดหวังเพราะฉะนั้นอยู่ให้ชาญฉลาดอยู่ให้เป็นสุขอย่าอยู่ให้เป็นทุกข์โอเคไหมจ๊ะ พุทธจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ at sign เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะอาจารย์เปิดแล้วคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกคอร์สในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานี้ค่ะวันเดียวถ้าใครสนใจ add ไลน์มาคุยนะคะเพราะว่าคุณต้องเอาหนังสือเพื่ออ่านเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน ถึงคุณมาเรียนคุณจำไพ่ไม่ได้วันนั้นคุณก็จะไม่ได้อะไรกับมันเลยเพราะฉะนั้นต้องเตรียมความพร้อมที่จะเข้าเรียนก่อนนะคะถ้าจำไพ่ไม่ได้จะอ่านไพ่ได้ยังไงนะคะฝากไว้นิดนึงสวัสดีค่ะ